ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Try to Die part ที่ 2 นะ โอเคก็ part ที่แล้วเนี่ยผมได้มาถึงเลเวลที่ 26 แล้วนะ มันเป็นเหมือนโรงงานสักอย่างนะ โอเค มา Touch to Camel โอเค เดินไปแตะฟึบโอเค แล้วก็ getting start ฟึบเป็น map เหมือน tycoon นะ เราก็กดไปเรื่อยๆนะ เราก็จะได้เงิน ต้องอย่างแรกเราต้องได้เงิน 50 บาทก่อนนะ แล้วก็ไปซื้อ dropper อีกอันหนึ่งฟึบกดไปกัน โอเค ตอนนี้ผมกดมาสักพักแล้วนะ ผมมีเงินเป็นร้อยแล้ว โอเค ซื้อ dropper เมื่อกี้เล่นเพลินเลย กดไปเรื่อยๆอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งอีกอันหนึ่ง100 บาทนะ อ่ะโอเค100แล้ว ซื้อ dropper ฟึบโอเค แล้วก็อันนี้เท่าไหร่เนี่ย150 Face Giver อะไรอ่ะ เป็นหน้าเหรอ เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆก่อน โอเค ผมซื้อได้แล้วฟึบแล้วก็มีอีกนะ อันนี้500เลย โอ้โห งั้นก็กดกันยาวๆเลยฟึบ อ้าว นี่ใครเนี่ย นี่ อ๋อ เพื่อนผมครับ เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ย เขาเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ เขามาถึงเลเวล 26 แล้วนะ ดูซิเขาจะทำอะไร ผมกดไว้ก่อนนะ โอ้โห เงิน800เลยเหรอ แล้วเพื่อนมาทำอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ตรงนี้หนึ่งเท่าไหร่เนี่ย กี่ล้าน Robux เนี่ย ซื้อไม่ได้ด้วย แล้วเมื่อกี้เห็นใครตุยตรงนี้ อ้าว นี่ไงผมตุย อันนี้ โอเค อันนี้เป็น อ๋อ เราจะต้องผลักก้อนน้ำแข็งไปเป็นทางนะครับ แต่เราต้องผลักน้ำแข็งมาตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะหยิบลูกบอลลงมานะ โอ้ มันไม่เข้าล็อก ขึ้นกระโดดเลย โอ้ ลื่นมาก โอ้ ตก โอ้ น้ำแข็งลื่นมาก น้ำแข็ง อึ๊บอึ๊บขึ้น ขึ้น ขึ้น อ้าว นี่ไงลูกบอลมันตกลงมาแล้ว อ่ะไปเก็บลูกบอล ฟึบ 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 มันบังคับยากนิดนึง โอเค ปึ๊บ มันออกมาแล้ว เราก็เอาบล็อกน้ำแข็งหลบไปก่อนนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเล่นทุกด่านหมดแล้ว ผมเล่นจบเกมแล้วนะ แล้วก็บล็อกน้ำแข็งตรงนี้มันจะเข้ายากนิดนึงนะ เพราะว่าแบบบล็อกมันพอดีกันมากๆอ่ะ ปึ๊บโอ้โห พอดีแบบ เป๊ะอะ แล้วก็เราใช้ shift lock ดันลูกบอลขึ้นมานะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยเราจะปีนลูกบอล เอาตัวเอียงไปเพื่อให้มันวิ่งเร็ว โอเค เราต้องค่อยๆเอาลูกบอลขึ้นนะ ตรงนี้น่าจะนานอยู่ เดี๋ยวข้ามแล้วกัน โอเค ผมเอาลูกบอลขึ้นมาได้แล้ว แล้วผมก็ต้องค่อยๆเลี้ยงลูกบอลไปนะ อย่าให้มันตกนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาลูกบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค พอมันไปถึงแล้วเราก็ให้มันอยู่นิ่งๆ นิ่งๆนิ่งยัง นิ่งแล้วนะ โอเค นิ่งแล้ว แล้วเราก็ เอาน้ำแข็งอันเนี้ยออกมา มันจะพอดีแบบ เป๊ะมากฟืบแป๊ะนี่ไง โอเค แล้วเราก็ดันน้ำแข็งไปด้าน ต้องอ้อมหน่อยหนึ่งฟืบ แล้วก็ไปด้านซ้ายฟืบ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องให้น้ำแข็งเข้าไปอยู่ แล้วก็ดันมันเข้าไป ฟึบ ฟึบเข้าไหมเข้า โอเค พอดีเป๊ะอีกแล้ว โอเค แล้วเราก็ขึ้นไปเอาลูกบอล กระโดดข้าม โอเค ตรงนี้จะอันตรายหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันอาจ โอเค ตรงนี้เราก็ค่อยๆดันมันเข้าไปฟึบโอเค แบบนี้แล้วเราก็ เอามันไปด้านขวา ผมจะตก ลูกบอลก็จะตกเหมือนกัน โอ้ my god โอเค ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆอย่าหัวร้อนนะ ไม่งั้นเราจะต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ ดันเข้าไป แล้วเพื่อนจะบังไหม ค่อยๆดันค่อยๆดันเฮ้ยมันติดเสาแล้วทำไมลูกบอลมันแหลกๆงี้เนี่ย ดันเข้าไป โอเค ดันเข้าไปอีกปึ๊บปึ๊บดัน โอเค อยู่นิ่งๆปึ๊บกระโดดขึ้นไป เย้ ผ่าน โอเค มาด่านต่อไปเป็นตายด้วยความขยะแขยง มีเครื่องหมาย question mark อยู่ เกมโปรดของฉันคือ Roblox แล้วคุณ ฉันรัก Fortnite <laughs> โอ้ my god เสียงเพลงแบบ ดังมาก โอเค มา อันนี้เปลือกกล้วย โอเค มันจะมีเป็นเหมือนบั๊กหรือว่าเป็นกิจของเกมก็ไม่รู้นะถ้าเรามาวางเปลือกกล้วยไว้ใกล้ๆกำแพงเนี่ย แล้วเราเดินไปเร็วๆเนี่ย เราอาจจะทะลุกำแพงได้นะ แล้วเปลือกกล้วยมัน spawn แบบช้ามากมาแล้วฟึบเราวางไว้ แล้วเราก็โอ้เราก็เดินเข้าไปฟึบเราก็จะทะลุลงมาแบบนี้นะ โอเค มาเลเวลต่อไป อันนี้เป็น หน้าต่างที่เล็กกว่า จะไปได้ไหมเนี่ย โอเค ต้องค่อยๆไปนะ เพราะว่ามันแคบมากปึ๊บกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ไหม เดี๋ยวลองพยายามแป๊บนึง ผมว่าไม่น่าจะไปได้แล้ว ผมลองมา5 นาทีกว่าแล้ว โอเค มาเยอะตรงนี้เราก็จะตาย โอเค ด่านต่อไปคือเบื้องหลังกำแพง อะไรที่พื้นเนี่ย กด F เพื่อลงจากสเก็ตบอร์ด กดหยิบบอร์ดของคุณ โอเค แล้วก็เอากล้องทะลุกำแพงมา แล้วก็กดวาง แล้วเราก็ไปติดกับสเก็ต นี่ไงได้แล้ว แล้วเราก็เดินไปชนปุ๊บ โอเค ด่านต่อไป เป็นด่าน อะไรสักอย่าง ชื่ออ่านไม่ออก โอเค ลองถามดูว่าจะผ่านอย่างนี้ได้อย่างไร เขาบอกว่าให้กดปุ่มที่อยู่ข้างๆปุ่มกระโดดนะมันมีปุ่มหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาหัวกระแทกกับพื้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย โอเค แล้วเลือดมันก็ค่อยๆลดแบบช้ามาก ค่อยๆจะตายแล้ว ตายแล้ว โอเค มาด่านต่อไป อันนี้เป็นด่านไล่ตาม โอเค จะมี cubic อยู่หนึ่งอัน เราก็วิ่งไล่ตาม เราไม่จำเป็นต้องเอาบล็อกมาวางแบบว่า ขวางทางมันก็ได้ แค่เราแบบวิ่งไล่ตามมัน เราก็ได้แล้วฟึบนี่ไง โอเค ด่านต่อไปเป็นด่านทำหน้าตาที่เป็นซัส อะไรเนี่ย ชื่อด่าน โอเค เราก็ต้องไปหาเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะมีคนหนึ่งที่ถือปืนอยู่แถวนี้นี่ไง staff โอเค อ่านว่าอะไรเนี่ย staff อ่าน น่าจะอ่านไม่ถูกนะ มันอ่านว่าอะไรสักอย่าง โอเค ผมก็ต้องอยู่ใกล้ๆเขาไว้นะ แล้ว พอเขาแบบรำคาญเขาจะยิงปืนใส่ผมนะ เขาคิดว่าผมเป็น impostor แล้วทำไมเขากระโดดอยู่กับที่เนี่ย โอเค ไปแล้ว กระโดดมาเรื่อยๆ เราตามเขาไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะยิงเราปุ๊บโอเค มาอะไร อันนี้เป็นหน้าต่างที่เล็กที่สุด มันหน้าต่างตรงไหนเนี่ย โอเค เราต้องกระโดดขึ้นไปนะ เพราะว่ามันมี cubic อยู่ด้านบน ให้ใช้ shift lock นะ แล้วก็กระโดดเรื่อยๆ ฟึบ หัวมันจะชอบกระแทก แล้วก็กระโดดปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย เกือบถึง น่าจะต้องใช้เวลากับด่านนี้นานหน่อยนึงนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมข้ามไปเลย เฮ้ย โอเค ครั้งนี้ได้ เกือบแล้ว โอเค อันนี้เป็นพิซซ่านะ เราก็แค่มาตรงไมโครเวฟตรงนี้ แล้วเราก็คลิกที่มัน มันก็จะเปิด โอเค แล้วเราก็เข้าไป แล้วฝามันก็จะปิดแบบนี้ แล้วเราก็จะโดนอบจนไหม้ แล้วเพื่อนไม่เข้ามา เพื่อน อ้าว โอเค ผมไหม้แล้ว โอเค มาด่านต่อไป อันนี้เป็นด่าน Little Shower Back เอ๊ะทำไมด่านนี้มันง่ายจัง ทำไมด่านเมื่อกี้มันยาก ยากแบบ ยากกว่านี้อีกด่านนี้แค่แบบเดินเข้ามา แล้วเราก็ตายแล้ว โอ้โห โอเค อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆพิกกี้นะ เราก็ ต้องหากุญแจอ่ะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีโต๊ะดูโต๊ะทำไมชื่อมันไม่เขียนว่าโต๊ะ มันเขียนว่าอย่างอื่นแทน โอเค เดี๋ยวผมหยิบกุญแจมาด้วยนะ กุญแจในเนี้ยมันจะมีประมาณ อ้าว แล้วทำไมมันวางแล้วมันไอ้นี่เนี่ย เดี๋ยวผมวางโต๊ะไว้ที่เดิมกัน แต่มันหยิบด้วยกัน มันหยิบพร้อมกันไม่ได้ปึ๊บโอเค มันต้องสลับกันวางปึ๊บ โอเค เปิดประตูแล้วก็หยิบโต๊ะที่ไม่ได้ชื่อว่าโต๊ะมา แล้วก็เอามาวางตรงนี้ ฟึบ คลิก คลิกได้ไหมคลิกอันนี้ไง แล้วเราก็ขึ้นมาหยิบกุญแจด้านบน สีเหลืองอันนี้ฟึบโอเค แล้วเราก็มาเปิดห้องนี้ ฟึบ ฟึบโอเค ข้างในก็จะมีเป็นทีวีนะ แล้วก็มีกุญแจสีเขียววางไว้อยู่ โอเค แล้วก็ลง น่าจะต้องลงไปเปิดตู้เซฟด้านล่างนะเมื่อกี้เห็นมันสีเขียวใช่ไหม ใช่ โอเค แล้วก็มาเปิดตู้เซฟ ปึ๊บ โอเค แล้วก็หยิบค้อนออกมา ค้อนน่าจะเอาไปพังประตูไม่ก็พังห้องเมื่อกี้ห้องนี้ปะใช่ ห้องนี้ โอเค แล้วก็มีกุญแจไขไฟช็อตไหม ไฟไม่ช็อตแต่เจอคิวบิก โอเค มาด่านต่อไป อันนี้เป็นด่าน โอ้โห แปลประโยคนี้ในภาษารูทำให้เราตาย โอ้ แล้วผมจะไปรู้ได้ไงเนี่ย โอเค ผมลองมั่วๆดูนะ เอาผู้เล่นก่อน ผู้เล่นตามด้วย local player เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่าเอาอะไรดีอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองมั่วนิ่มแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวจะมาบอก โอเค เมื่อกี้ผมมาดูเฉลยแล้วนะ เราต้องวางเป็นแบบ มันคือเป็นภาษาโค้ดอ่ะ มันไม่ใช่แบบภาษาที่เราไว้ใช้เขียนนะ โอเค แล้วก็ เอา health เท่ากับ 0 แล้วก็กดยืนยัน โอเค